จากเด็กชงกาแฟ สู่เทรดเดอร์ระดับโลก Alex เมื่อ สิบ ปีก่อน เป็นแค่เด็กชงกาแฟ รายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ แฟนทิ้งไปคบผู้ชายที่รวยกว่า วันนั้นเขาตั้งปณิธานไว้ว่าจะรวยให้ได้ เขาเริ่มซื้อหุ้นแล้วขาดทุนทุกครั้ง จนกระทั่งค้นพบ Short Selling การเดิมพันว่าหุ้นจะลง ทำกำไรครั้งแรกในชีวิตได้ หนึ่งพัน ดอลลาร์ มันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาติดใจ และไม่หันหลังกลับอีกเลย แต่เขาเกือบจะล้มเหลวเพราะความโลภ ถึงขั้นต้องขายแม้กระทั่งล้อรถเพื่อหาเงินทุนก้อนสุดท้าย จนกระทั่งเขาได้เรียนรู้ว่าความผิดพลาดซ้ำๆ คือครูที่ดีที่สุด สิ่งที่เขาทำเป็นพิเศษคือ ไม่เทรดทุกวัน เลือกแค่โอกาสที่ดีที่สุด หรือที่เรียกว่า Setup A บวก เขาเชี่ยวชาญในการ short หุ้นขยะ หาบริษัทที่แย่ๆ แล้วเดิมพันว่าราคาจะลง ใช้แนวรับแนวต้านจากกราฟเป็นตัวตัดสินใจ ไม่ใช่การคาดเดา กุญแจสำคัญของเขาคือ ไม่ยึดติดกับกลยุทธ์ตายตัว เพราะตลาดเปลี่ยนเสมอ เขาเรียนรู้ตลอดเวลา แม้จะทำกำไรได้หลายล้านดอลลาร์ ผลลัพธ์คือ เขาเปลี่ยนพอร์ต สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ให้กลายเป็น หนึ่ง ล้านดอลลาร์ ภายในระยะเวลา ห้าสิบห้า วัน และเขาทิ้งท้ายว่าเทรดเพื่อคุณภาพชีวิตและอิสรภาพ ไม่ใช่เพื่อกักขังตัวเองกับหน้าจอ ถ้าชอบเรื่องราวแรงบันดาลใจในการเทรด กดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อเรียนรู้และพัฒนา skill การเทรดไปด้วยกันครับ